กระเป๋าหนังนะครับ ถ้าขาดแบบนี้นะครับ ก็ซ่อมเองง่ายๆนะครับ ก็มีวิธีซ่อมไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันจะยุ่งยากไหมนะครับ ซ่อมง่ายมากนะครับ แม้แต่สายสะพายนะครับที่ เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมกันนะครับ วิธีซ่อมนะครับ ก็ ง่ายจนที่ท่านผู้ชมไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะครับ วิธีซ่อมนี่นะ เราดูแผลนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ กาวไม่มียี่ห้อนี่นะครับ เดี๋ยวเราเราซ่อมแผลนี้ก่อนนะครับ นี่แผล แผลด้านในตรงนี้นะครับนี่ แผลด้านในนี้ ระวังติดมือนะครับ ใช้ตูดของนี่แปะดูนะครับ แล้วก็มา ถ้าช่วงที่มัน ใหม่ๆนะครับ มันมันจะติดดีมากเลยนะครับ นี่ เพราะว่ามันจะเป็นละอุ เป็นเหมือนมันไหม้เชื่อมกันเลยนะครับ เป็นควันเลยนะครับ ถ้าถ้าช่วงใหม่ๆนะครับ ช่วงที่ นะครับ แต่เราจะเสริมเข้าไปด้วยนะครับ มีวิธีการเสริมอีกนะครับ เราจะหาเป็นฝุ่นหรือเป็น ผ้าเศษนะครับ เพื่อที่จะมายัดเข้าด้านในนะครับ เพื่อ ที่จะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็นี่นะ ตรงนี้มันอ้าอย่างนี้ครับเราก็ เดี๋ยวเราจะเสริมด้วยนะครับ เราหาเศษผ้านะครับ หรือเป็นพวก สำลีนะครับ ให้เขาอยู่ทรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกตรงนี้ อันนี้ก็ใช้งานได้อีกนานนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ซ่อมอย่างนี้นะครับ นี่เราจะใช้เศษผ้าอย่างนี้นะครับ ที่เป็นเหมือน นุ่นนะครับ เศษผ้าที่ ปุยๆนะครับ ไปยัดด้านในนะครับ นี่มันไม่อยู่นะครับ ตรงนี้อยู่แล้ว แต่เราจะยัดด้านในนะครับ ลายตาเลยท่านผู้ชม อืมเอาเศษผ้ายัดเข้าไปด้านใน นี่ครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะครับก็ ทำตามผมได้นะครับ กาวหยอดด้านในนะครับอันนี้ คราวนี้มาหยอดด้านในนะ อันนี้อาการหนักนะครับนี่ครับถ้าใบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอาการหนักนะ คือซ่อมยากนะครับ เอา เอากาวผ้าซับเข้าไปให้เยอะๆนี่ผ้าซับเข้าไปด้านในไม่เป็นไรโอ้ควันขึ้นเลย นะครับ ขนาดนี้มันก็จะอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้มันแข็งนะครับ นี่ร้อนเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ เอากาวนี่ครับนี่ เอาเศษผ้ายัดเข้าไป ร้อนนะ เศษผ้านี้มันจะเป็นตัวเชื่อมนะครับ รอยแผล อันนี้คือ ถ้าเราซ่อมตั้งแต่อาการน้อยๆท่านผู้ชมจะซ่อมได้ง่ายนะครับอันนี้พายจน โอ้โหจนแบบว่า ตรงแบบนี้ก็ใช้กาว นี่ครับ ได้ข้างหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวจะซ่อม ตรงนี้ เพิ่มกาว แล้วก็ใช้ ควันขึ้นเลยครับควันขึ้นเลยโอ้โหควันขึ้นเลย นี่เอาไปเชื่อมแรงละ นี่ครับก็จะกลับไปใช้งานได้อีกเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็ทำประมาณนี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำประมาณนี้ ก็มือลูบตรงไหนมันแข็งแล้วก็กระดาษทรายขัดออกนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมอันนี้หลังจากที่มันอ้านะครับตอนนี้ก็เริ่มแข็งแล้วรอให้กาวแห้งก่อน เพราะตรงนี้แข็งโป๊กแล้วครับตรงนี้นะครับ มันจะเปิดลงมาประมาณนี้เราจะเชื่อมตรงนี้เดี๋ยวกาวใส่ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่แล้วครับนี่อยู่แล้ว เชื่อมกาวตรงนี้หน่อย โอเคนะครับข้างนี้ก็ ถ้าท่านผู้ชมทากาวแล้วก็อยากแต้มสีหาสีอะไรมาทาก็ได้แต่ผม ไม่ได้ทาสีไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ ตรงไหนที่เป็นรอยแตกก็ซ่อมลงไป ตอนที่ ทำตอนแรกมันจับไม่สนิทนะครับ เพราะว่านี่นี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเรามาทำจุดใหญ่ๆสำคัญให้ ให้มันสนิทกันก่อนนะครับนี่เหมือนกับจุดนี้ใช่ไหม นี่ครับเหมือนกับจุดนี้เรามาทำจุดที่สำคัญให้มัน เนี่ย นี่จับจับตรงนี้ให้ติดกันหน่อย จับให้มันติดกันดีๆนะ นี่แล้วก็ไปทีละจุดเมื่อกี้นี่ ซ่อมมาหลายครั้งแล้วก็ยังทำไม่ดีไม่สวยนะครับ หลังจากจุดหัวนี่มันติดกันนะ เราก็มาไล่จุดนี้ จับมันชนกันอย่างนี้ อยู่ละ เดี๋ยวมาไล่ ชุดนี้นะครับนี่จับจับไว้อย่างนี้ อืม จับมาทีละจุดดีกว่านะครับ ถ้าแผลใหญ่ๆนี่มันจะซ่อมยากสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องหาผ้าช่วยนะครับ บางคนเขาจะใช้กล่องโฟมนะครับ บางคนเขาจะใช้กล่องโฟมแบบนี้เดี๋ยวเรา กล่องโฟมนะครับ เดี๋ยวเชื่อมจุดนี้ก่อนนะครับจุดนี้ พอเชื่อมแล้วก็จับใส่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้ ตรงนี้เอาโฟมมาใส่ครับโฟมนี่เขาบอกว่ามันจะ แข็งแข็งเหมือนกันนะครับ ตรงที่เป็นรู นะครับ มันจะประสานให้นะครับ รอให้แห้งนะครับ จับให้อยู่ทรงครับ นี่ก็ใช้งานได้นะครับไม่ต้องไป นี่ครับ ถ้าเป็นแผลเล็กๆนะครับแผลเล็กๆแบบนี้นะครับ แผลเล็กๆแบบนี้ถ้าเราซ่อมเร็วมันจะ มันจะแบบว่าไม่ไม่เสียงานไปเยอะนะครับ เรา กด ให้มันติดกัน อันนี้เราซ่อมมันช้ามันขาดเยอะมันจะทำยากนะครับ เราพอเราหยอดกาวแล้วก็ แข็งปังนะครับวันนี้ สีเราก็ไปซ่อมมานะครับ โอ้โหแข็ง ปก อยู่ใช้งานได้อีกนานนะครับ ดูซ่อมนะครับ ไปลองทำดูนะครับ อยากได้สีให้มันสวยก็ท่านผู้ชมก็ไปหาสีมาแต้มแต่งเอานะครับ สีของเด็กที่ลูกหลานท่านผู้ชมที่ แบบว่า เอามาซ่อมสีทาสีเอานะครับ แต่ผม เอาให้มันอยู่ก็พอแล้วครับ ผมไม่ต้องไปทำสี ตูด ตัวนี้ก็ใช้ได้งานได้อีกนานนะครับนี่ ช่วงนี้จะแข็งปังเลยครับก็แห้งแล้ว ตรงที่รอยรอยแยกเราหยอดไว้ก็ได้นะครับตรงนี้ ช่วยให้ ได้นานอีกนะ โอเค